ตอนที่ 82 รักทุกสรรพสิ่ง
ในกระบวนการต่อมาที่คุณต้องทำคือการมอบความรักแด่ทุกๆสรรพสิ่งในจักรวาล
เขาพูดจบ แต่ทำไมเว้นวรรคนานจัง ผิดปกตินะเนี่ย ยังไงต่อครับ
คุณไม่มีความรู้สึกอะไรกับคำคำนี้เลยเหรอ
ไม่เห็นมีนี่ครับ
ที่ผมพูดว่าทุกสรรพสิ่งนะ
ไม่ครับ ก็ทุกสรรพสิ่งแล้วไงครับ
คุณอาจจะต้องฝึกเรื่องการพิจารณาคำพูดที่ได้ยินให้ลึกซึ้งมากกว่านี้หากจะเป็นรูปธรรมชั้นสูง ไหนคุณลองตอบผมหน่อยสิว่าการรักทุกสรรพสิ่งนั้นหมายถึงอะไรบ้าง
รักทุกสรรพสิ่ง หมายถึง รักคน สัตว์ และอาจจะรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆ พวกต้นไม้ใบหญ้าด้วยใช่ไหมครับ คุณคงไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างพวก วัตถุสิ่งของดวงดาวท้องฟ้า ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ผมหมายถึงสิ่งเหล่านั้นด้วยก้อนหินทุกก้อนเม็ดทรายทุกเม็ด
ทำไมเราต้องมอบความรักให้กับสิ่งเหล่านั้นด้วยล่ะครับ
สำหรับการแสดงออกซึ่งความรักของคนที่คิดแบบจิตมนุษย์ทั่วๆไปนั้น มักจะเลือกกระทำต่อสิ่งที่มีความสามารถในการรับรู้ได้เพราะคุณมีพื้นฐานความคิดที่ว่า จะทำอะไรสักอย่างก็ต่อเมื่อรู้ว่าจะได้รับการตอบสนองเท่านั้น หากรู้แน่ชัดว่าสิ่งนั้นจะไม่มีการตอบสนองหรือไม่มีการรับรู้ใดๆ คุณก็จะไม่ทำ แต่สำหรับคุณสมบัติของรูปธรรมชั้นสูงนั้นถึงแม้จะรู้ว่าสิ่งที่เขากระทำไปนั้นจะไม่มีการตอบสนองเขาก็ยังจะทำเพราะเขาทำไปตามคุณสมบัติของเขา ดังนั้นตัวแปรสำคัญไม่ได้อยู่ที่ใครจะเป็นผู้รับแต่อยู่ที่ผู้ส่งหรือผู้มอบความรักนั้นต่างหากที่จะส่งกระแสคลื่นนี้ออกไปอย่างไม่จำกัดโดยไม่เลือกว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร แต่บางครั้งผมก็รู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่พวกมนุษย์โลกของคุณแสดงออกมาเหมือนกัน ทั้งๆที่พวกคุณมีแนวคิดว่าจะไม่มอบสิ่งใดต่อวัตถุที่ไม่มีชีวิต แต่พอถึงเวลาจริงๆเมื่อสิ่งของเหล่านั้นทำให้คุณไม่พอใจ เช่น มาขวางทางจนทำให้คุณสะดุดล้ม พวกคุณกลับแสดงความโกรธกับสิ่งเหล่านั้นราวกับว่ามันมีชีวิต รูปธรรมชั้นสูงจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดเขาจะไม่โกรธแม้กระทั่งกับสิ่งของที่ไม่มีชีวิตเพราะนั่นเท่ากับเขาได้ปลดปล่อยความชังออกมาโดยที่ไม่มีแม้แต่คู่กรณี สำหรับพวกเราจะถือว่านี่เป็นเรื่องที่โง่เขลาที่สุดและก็ไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยเพราะคลื่นความชังนี้เองที่ทำให้คุณหมดโอกาสเชื่อมต่อกับสนามพลังงานที่เป็นโครงข่ายสากลของจักรวาล ในหลักการมอบความรักแด่ทุกสรรพสิ่งนี้ คุณก็ต้องทำให้ได้แบบตลอดเวลาเช่นกัน คุณต้องส่งกระแสความคิดนี้ออกไปจากตัวคุณ สู่ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ สู่สังคมของคุณ สู่ประเทศของคุณ สู่โลกของคุณ และที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือส่งไปสู่จักรวาลของคุณ มันจะต้องแผ่ออกไปจากตัวคุณในทุกๆมิติ โดยไม่มีการจำเพาะเจาะจงว่าเป็นที่ใด วิธีการนี้จะเป็นเสมือนใบเบิกทางให้กับคุณ คุณจะกลายเป็นอภิสิทธิชนในสายตาของรูปธรรมทางพลังงานทั้งมวล รูปธรรมที่มีจิตอคติทั้งหลายจะไม่กล้าขัดขวางการกระทำใดๆของคุณ รัศมีของคุณจะแผ่จ้าจนทุกคนต้องหลีกทางให้ ในเวลาเดียวกัน คุณก็จะเป็นที่รักของรูปธรรมชั้นสูงที่ประจำการอยู่ในสถานที่ต่างๆด้วย หากคุณเดินทางไปไหน เขาเหล่านั้นก็จะคอยจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างไว้สำหรับคุณ
ผมฟังแล้วรู้สึกเครียดขึ้นมาเลยครับ แล้วถ้าผมทำไม่ได้จะเป็นอย่างไรครับ
คุณก็เป็นตัวประหลาดในสายตาพวกเรานะสิ มันจะเหมือนคุณกำลังเดินทวนกระแสน้ำ คนทั้งโลกนี้เขาหมุนกันไปทางนี้ แต่คุณจะหมุนไปอีกทางหนึ่ง มันย่อมเกิดความลำบากและขัดแย้งกัน ในที่สุดคุณก็จะอยู่ไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวล คุณจะทำได้แน่นอน เพราะคุณได้รู้กระบวนการทำที่ถูกวิธีแล้ว เพียงแค่คุณลงมือทำเท่านั้น ผมจะอธิบายในหัวข้อต่อไปนะครับ คุณมีอะไรจะถามในส่วนนี้ไหม
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับ